สวัสดีครับ วันนี้เรามา แต่งหมากครับผม แต่งหมากมันเป็นยังไงครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าแต่งหมากทำกันยังไงนะครับ ไปดูกันเลยครับ นี่นะครับแต่งหมากคือว่าเราจะมาทำแต่งให้มัน ซีกนึงเนี่ยมันเหลือแค่ 7-8 ลูกแค่นี้นะครับ เดี๋ยว ผมจะทำให้ดูนะครับ แต่ว่าปีนี้มัน เหมือนกับว่ามันร่วงเยอะมากเลย นี่ประมาณนี้นะครับ คือว่าอันนี้มันจะมีประมาณ 11 12 นะครับ เราจะตัดให้มันเหลือแค่ประมาณ 2 4 6 8 ประมาณนี้ ฝั่งนี้ตัดทิ้งเลย เอาแค่ฝั่งนี้นะครับมา ไปดูกันเลยครับว่าทำกันยังไงครับผม นี่เลยนะครับสมมุติว่า 2 4 6 8 นี่เราก็จะตัดนี่เลย ครับ ส่วนนี้ก็กะเอานะครับ ไม่ได้เป๊ะมาก นี่ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีตอนผมทำเสร็จนะครับว่ามันเป็นยังไงนะครับ แต่งหมากที่ใช้เวลานานมากเลยแต่ละสวนโอ้โห บางเจ้านี่เขานับเม็ดเลยนะครับ ในจ้างบางคนเขาจะนับเป็น 1 2 3 4 5 6 7 8 แล้วก็ตัดเลยนะครับผมก็กะเอาครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราแต่งเสร็จก็จะเหลือประมาณนี้ต่อซีกหนึ่ง บางซีกก็มีไม่ถึง8นะครับ บางซีกก็ 2 4 6 8 นี่มี จะประมาณนี้ครับ นี่ก็เริ่มใหญ่กันละ หลังจากที่เราแต่งเสร็จก็หน้าตาก็จะประมาณนี้ มันเหลือแค่นี้เองนะครับ แต่เวลามันโตมามันสุกมานี่โหเป็นพวงใหญ่มากเลย อันนี้ก็เป็นพี่กูครับ
ครับผมสวัสดีครับ ครับสวัสดีครับ
ทำไมเขาต้องแต่งหมากอะพี่
อ๋อเอ้า ก็ต้องแต่งครับแต่งให้มัน
แต่งเพื่ออะไรพี่
สวยๆให้มันลูกโตๆให้ได้ตามเกรดครับผม
เพื่อ แต่งเพื่อให้ได้หมากตามที่เขาต้องการใช่ไหมพี่
ครับผมถ้าเอาไว้เยอะมันก็ ลูกเล็กครับ
เอาไว้เยอะมันก็จะไม่โตเนาะ
ครับมันจะไม่โต
แล้วมันก็จะไม่สุกเนาะพี่เนาะ
ครับยังไม่สุกครับ ค่อยๆทำไปครับงานชิวๆครับ
ชิวๆเนาะบ้านนายจ้างอยู่ข้างๆนี่เองเนาะ
บ้านนายจ้างอยู่ครับนี่กินขนมครับกินขนม
ค่อยทำไปครับบ้านนายจ้างอยู่ข้างๆ อู้ได้ก็อู้เลยครับ อันนี้ก็พี่เกะ
สวัสดีครับ ช่วงนี้ช่วงแต่งหมากนะครับ แต่งหมาก แป๊บเดียวครับ
เยี่ยมมากพี่
เดี๋ยวไม่ติดก็เขย่าเลย
อันนี้ก็พี่อิน
เขย่าเลย ยังไม่ติดนะครับยังไว้
ครับบรรยากาศแต่งหมากก็ประมาณนี้นะครับ
ร้านก็3-4 ดอก 3-4 ลูก
ก็โอเคครับงานแต่งหมากก็มีเพียงเท่านี้นะครับมีไม่เยอะเท่าไหร่ก็ ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบาย